สวัสดีครับ Hi สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย ก็คือเมื่อวานนี้ใช่ไหม เมื่อวานนี้เราไลฟ์เมื่อวาน หรือเปล่า พี่ถึงเหมือนกัน วันนี้ไม่มีซ้อมหมอ ไม่บอก ไม่บอก ทำไมต้องบอก ใช่เมื่อกี้ไปเล่นกับละครรุ่นห้ามานะคะ เพิ่งเตือนอ่ะ เพราะว่าเพิ่งไลฟ์อ่ะ เพิ่งเตือนเพราะว่าเพิ่งไลฟ์อ่ะ สวัสดีครับ อุ้ย อยู่ถึง เที่ยงคืนเลยเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่ถือเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะครับ คิดถึงเหมือนกัน เช้าวันกินชามะนาวไป อวยพรวันเกิดให้หน่อยจะหมุย อายุเท่าไหร่ เป็นพี่หรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นพี่ก็มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ เติบโต ถึงจะเติบโตอยู่แล้ว ก็ขอให้เป็นคนที่มีแต่ความสุข ความสดใสเข้ามานะคะ ตกใจเสียงแรงเตือนแรงมาก เดี๋ยวไปเอาออก ทุกคนเห็ดติดแกรมมากช่วงนี้ เห็ด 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 ต้องแบบมีโบหน่อย ใช่แล้วครับ ใช่ ช่วงนี้เป็นเด็กติดบ้าน ติดพี่สาวมาก ติดสุดๆ ได้ทานอะไรเย็นนี้ เย็นนี้ทานมาก่อนมา หอ ก็คือ กินแซลมอน ดื้อมาก แอบครูดูนะเนี่ย จะโดนนะจ๊ะ เรียนดึกมาก ทำไมเพิ่งเรียกตัวเองว่าน้องหมา ฮะ ไม่ ใช่คือ ได้ยินใช่ไหมที่ หนูเรียกกับพี่สาวจะแทนตัวเองว่ามาร มันเป็นชื่อย่อของตัวเอง ก็คือแบบถ้าจะพูดมารีนมันก็จะแบวไป เราก็เลยรวบคำให้มันสั้นลง ก็คือตัดให้มันเหลือพยางค์เดียวก็คือมาร ไม่ใช่มันนะทุกคนเป็นมาร มาร มารเองค่ะ เดี๋ยวเปิดนอนเยอะๆ <laughs> ทุกคนคือแบบแล้วเมื่อคืนคือแบบนอนดึกมาก นางเงือกไปไหนนางเงือกอยู่หอพี่แล้วนะคะ อยู่ห้องพี่ ฮ่า มารินตัวจริงไหมครับ ไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ พี่อาจจะต้องดูไปเรื่อยว่าผมจะกินอะไรไหม เฮ้ยแต่ว่าวันนี้หนูจะไม่กินละ เราจะไม่กินอะไรแล้ว เราจะพอไปแค่นี้ พักก่อนนะจ๊ะ เนี่ย เดี๋ยวทุกคนก็จะรอหนูถึงไม่อยากพูดไงว่าแบบตัวเองเรียกตัวเองว่ามาร เดี๋ยวคนก็จะรอว่าแบบ เป็นน้องมารนางมารหรือเปล่า หรือต้องให้ร้ายมันนางร้ายนะคอหลังข่าวจ้ะ <laughs> ไม่เมื่อก่อนเรียกตัวเองว่ารีนมันก็แปลกๆ ใช่ไหม แปลกไหม หรือว่ารู้สึกไปคนเดียว เพราะว่าแบบเราไม่ชินกับตัวเอง แต่แบบเรียกตัวเองมันจะไม่แปลกไงว่าเรียกมาแบบ อีอี ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องมาด้วย เรียกมาก็จะแบบเป็นมา มา ไม่ใช่แบบชื่อหนูไง มันก็จะเป็นแค่แบบคำว่ามา ทุกคนช่วยด้วยหนูคือแบบหนูแยกไม่ออก ทุกคนหนูจะเป็นชื่อทุกอย่างแล้ว มากินมา มามั่วมามุ่งมามามา <laughs> อุ๊ย ถ้าเป็นมารินชื่อไหนก็น่ารักมากขอบคุณนะคะ เรียกน้องหยอง คือกลัวไปทุกคนไปเรียกน้องหยองคนอื่นที่เขาไม่รู้จักหนูเขาจะตกใจแบบ น้องคนนี้เคยผมหยิกหยองสินะ ไม่จริงหนูผมตรงมาเลยตลอด ทุกคนคิดถึง stage trainee อะ ฮ่าอยากขึ้นอีกแล้ว ฟินเต้นแบบฉ่ำๆสนุกมาก โอ้ยทุกคนเบอร์รี่ติดมหาลัยแล้ว เย้เก่งมาก เราก็จะไปเป็นเราอาจจะไปโรงเรียนด้วยกันหรือเปล่าทำไมได้คำว่าโรงเรียนลูกหนูอยู่มหาลัยแล้ว เย้มีเพื่อนอยู่มหาลัยเดียวกันแล้วค่ะ ให้ recap stage trainee หรอ เคย recap ไปหรือยัง ยังหรอ เราต้องรีบไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นขอ หนูจะไลฟ์สักสิบห้านาที คุณพ่ออย่าเพิ่งสาบส่งหนู สิบห้านาที อ่ะ งั้น stage trainee ใช่ไหม คือ เราได้ขึ้นกันใช่ไหมตอนเก้าคนนั้นก็แบบดีใจมากร้องไห้คือแบบเฮ้ย แบบ เราก็แบบรู้มาค่อนข้างนานแล้วแบบจะได้จะมี stage trainee ใช่ไหมแบบนานมากแต่แบบ มันไม่มีโอกาสแบบกว่าจะได้ขึ้นอะไรเงี้ย ก็คือแบบโอกาสก็คือครั้งที่แล้วที่มา สองวันสี่รอบจุกๆ แล้วคือ อุ้ยขอบคุณค่ะ วันก่อนก็บอกหกนาทีหกนาทีคูณสองบวกอีกสองค่ะ <laughs> แต่อันนี้อันนี้อันนี้จะแบบอืมได้อยู่ เสร็จแล้วเราซ้อมกันแบบว่า คือเราซ้อมกันตั้งแต่แบบบ่ายๆยันแบบ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเลยใช่ไหม แต่หนูรู้สึกว่าแบบที่หนูซ้อมไปอ่ะ คือมันเหนื่อยนะ ใช่ มันเหนื่อยแต่ว่าแบบมันสนุกอ่ะ มันกลายเป็นว่าเราได้แบบใช้กลับมาใช้เวลาร่วมกับเจนสี่ที่เหลือทุกคน คือแบบ มันเป็นสิ่งที่แบบ รู้สึกว่าเป็นการซ้อมที่สนุกที่สุดแล้ว ก็คือการซ้อมขึ้น stage stage ใช่ ทีมระบายสอนรายงานจ้าสวัสดีครับ รู้ไหมคือแบบตื่นเต้นมากนะ คือแบบหนูอะเครียดมากทุกคนคือแบบ <laughs> คือทุกคนอะให้ความหวัง เอ็ม ซี มาที่หนูใช่ไหม แล้วทีเนี้ยหนูจะเป็นประเภทแบบ เครียดอะคือแบบไม่รู้แบบกลัวแบบ คือหนูพูดไม่เก่ง <laughs> เนี่ยทุกคนก็จะบอกว่า ไม่เก่งจริงเหรอจ๊ะ คือจริงๆคือหนูเปิดไฟสว่างไปไหม คือพูดไม่เก่ง นั่นแหละ เป็นปัญหาข้อที่หนึ่ง อ่ะแล้วพอแบบ ได้นอนเยอะไหม ก็มานอนที่ตอน ไม่ได้นอนไปกินอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนแบบสอบแบบรอบแรกเสร็จก็ แต่หิวมาก กินหนูกินเยอะมาก คือแบบ คือแบบมันหนูใช้พลังงานตอนซ้อมหนูก็แบบพยายามเต้นให้เต็มที่สุดมันจะได้แบบ วอร์มเสียงนู่นนี่นั่นไปด้วยใช่ไหม แล้วก็แบบมาซ้อมตั้งแต่เช้าเลย เราแบบว่ายเวทีกันช่ำว่าย stage ช่ำ ใช่แล้วแบบ ขึ้นแบบ กี่เพลงนะ เกือบสิบเพลงใช่ไหมคะ ใช่คือแบบอยากบอกว่าเจนซีเก่งมากทุกคนเลยอะ ถึงถึงมิชากับพี่เนเน่แบบไม่ได้ขึ้นเพราะว่าแบบไม่ว่าใช่ไหมเขาก็แบบให้กำลังใจทุกคนน่ารักมากคือแบบ พี่เน่แบบพิมพ์มาในในกลุ่มว่าแบบสู้ๆนะเด็กลี คิดถึงมากคือแบบ อืม เอ็ม ซี หนูเก่งมากขอบคุณนะขอบคุณทุกคนที่แบบว่า เดินมาบอกหนูแบบ เอ็ม ซี หนูแบบโอเคนะแต่ว่าก็รู้ว่าต้องพัฒนาอีกแต่ว่า ดีใจที่ทุกคนชอบนะคะ ใช่หนูก็รอวันที่ได้ขึ้นพร้อมกัน เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยเอาตรงๆพอแบบเต้นเสร็จคือแบบ คือมันแบบอยากนอนแผ่แล้วก็แบบ อยากกอดทุกคนมากคือทุกคนเก่งมากคือแบบเจนซีน่ารักมาก ในห้องซ้อมแบบเหมือนแบบ ลังของกิน <laughs> ทุกคนสั่งของกินเห็นไหมพี่แอลพี่แอลเอากุ้งเผามากินในห้อง สลัว ดีใจที่ทุกคนแบบมาดู stage แรกของพวกเราเพราะพวกเราก็แบบ ตื่นเต้นด้วย ชอบเพลงไหนที่สุด ขอนึกแป๊บนะ หนูชอบเพลง Attention ชอบเพลง Attention เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเพลงที่หนูสนุก และอยากปลดปล่อยมาก แล้วก็ไม่ได้พูด catchphrase นานมากคือแบบ ทุกคนเข้าใจไหมคือมันคิดตอนที่แบบว่า ตอนเข้ามามันก็จะแบบแบบ อ่าใช่แล้วก็ อุ้ยชอบตอนหนูใส่ชุดอ๋อหนูจะบอกให้ชุดแพนกวินคือ แก๊งแพนกวินแบบ unit แพนกวินใช่ไหมทุกคนฮาชิเละแพนกวินอะมีแต่คนตะเล็กน่ารักมากแต่ละคนคือแบบ น้องซินดี้ น้องซินดี้ก็แบบตัวแค่นี้พี่อาร์ก็ตัวแค่นี้ใครอีกน้องเอมี่ก็ตัวแค่นี้ เบอร์รี่ด้วยใช่ไหมเบอร์รี่ก็ตัวแค่นี้แล้วหนู เหมือนแบบแพนกวินที่แบบหลุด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  คิว ซี อ่ะ <laughs> มันไม่ก็เอาตรงๆไปตอนหนูเต้นอ่ะหนูย่อด้วยนะ <laughs> ตอนเต้นที่แบบสมมติจะหนูจะอยู่ด้านหน้ากับพี่เอาใช่หนูพยายามย่อเต้นแบบ เต้นแบบสมมติสูงเท่านี้หนูก็จะ คือแบบพยายามย่อมากคือเพราะว่าตอนซ้อมแล้วแบบมีแบบถ่ายคลิปแบบไปดูตัวเองใช่ไหมคือเห็นเหมือนแบบแพนกวินยักษ์อะ <laughs> คือไม่ได้ว่าน้องๆตัวเล็กนะคือหนูอะสูงไปใช่ไหมแล้วคือแบบเป็นคนเดียวอะ เป็นคนเดียวที่แบบว่า น่าจะสายพันธุ์แบบใหม่หนูคิดว่างั้น <laughs> แล้วหนูเป็นคนเดียวที่แบบ สลัว คือพยายามแล้วนะหนูพยายามให้กลมกลืนสุดแล้วอะคือ ขอโทษที่หนูอาจจะทำให้ขัดตาบ้างแต่ว่า หนูพยายามเต้นให้น่ารักที่สุดแล้ว คือแบบมิงเราซื้อแทงกรีนแบบพยายามแล้วจริงๆ แพนกวินยักษ์ หนูกำลังว่าตัวเองอยู่ตอนนี้ สูงเท่าไหร่แล้วนะคือหนูไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แล้วแต่ว่าไปวัดก็เจอพระวัดดีค่ะ ใช่แล้ว เราเลยเราเลย ไปวัด ก็เจอว่าไม่ใช่ สูงร้อยหกสิบแปด แต่มิชาบอกมิชาสูงเท่าไหร่ร้อยหกเก้าใช่ไหมมิชาร้อยเจ็ดสิบยังเอ้ยหรือมิชาร้อยเจ็ดสิบ ไม่แน่ใจแต่ใครสักคนบอกร้อยหกเก้าแล้วคือแบบหนูดูเตี้ยไปดิ อย่าขำนะ แพนกวินยักษ์อะเรื่องนี้เก็บไว้หนูสาพยายามย่อให้เนียนทุกคนคงไม่รู้สินะ เฮ้ยทุกคนคงดูว่าหนูตัวเล็กน่ารักสินะ ภูมิใจ ภูมิใจอะคือเป็นตัวเล็กน่ารัก สิ่งที่ใฝ่ฝันคือตัวเล็กน่ารัก <laughs> ตัวใช่ตอนนี้แพทตอนนี้ทุกคนสูงกว่าหนู พี่เน่เท่ากับหนูหรือเปล่า พี่เน่พอๆกับหนู แพทไปแล้วมิชาไปแล้ว พี่ปามพี่ปามก็พอๆกับหนูอ่ามิชาร้อยเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวค่ะ เพนกวินไททันบูลลี่มาก ใช่ทุกคนมิชาแพทร้อยเจ็ดสิบไปแล้ว เก่งแล้วค่ะเพนกวิน บูลลี่นะเนี่ยนี่บูลลี่นะ ใช่หนูอาจจะมาแบบ คนละเผ่า แต่น่ารักเหมือนกันเข้ากันได้อะ พี่เน่ร้อยหกเจ็ดหรออ้าวว้ายพี่เน่ ก็คือเวลาหนูใส่รองเท้าไปซ้อมเต้นใช่ไหมรองเท้ามันก็จะมีส้นนิดนึงแล้วก็จะอัพขึ้นมาตอนเต้นเราก็เท่ากันเลยแต่พอถอดปุ๊บ หวบ แรงมากขอความเป็นธรรมให้เพนกวินร่างเมกาด้วยค่ะ อย่าอาบูลิจี้ค่ะดูพูดไปแล้วอย่ากลับไปดูนะคะเดี๋ยวจะเห็นแบบ ทำตัวเล็ก ทำตัวเล็กตัวน้อย จะเห็นแบบเพนกวินตัวหนึ่งที่แบบพยายามแบบ <laughs> แต่จะไปแยะ โอเคทุกคนจะไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่มาเม้าท์มอยกันวันนี้นะคะกลัวทุกคนคิดถึงไงก็เลยมา ดาวดวงนั้นดาวดวงแรกนั้น ยังมาการจีบ ลอง ดาวดวงนั้นทอแสงประกายที่เราทุกคนเฝ้ามองด้วยกันใครสักคนเคยบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับดาวดวงนั้นให้ฟัง หนึ่งสองใช่ไหมร้องผิดไหมไม่รู้ ตื่นตื่น และใส่ชุดวันใหม่แบวมาก ไปดูได้นะคะทุกคนสามารถ ซื้อ ในแอป ไอ แอม โฟร์ตี้ นี่เลยค่ะ กดไปที่ theater นะคะ ดูได้ทุกรอบเลยมีสี่รอบก็ดูได้ย้อนหลังใครไม่ได้มาดูมาดูได้นะคะทุกคน มาดู เจ้าจิ๋วจินสี่ทั้งหลายแหละ ซื้อรูปด้วยอ่าใช่ทุกคนมี pre-order รูปใครไม่ได้ไปแต่แบบอยากเห็นแบบที่ระลึกความทรงจำของเรานะคะคือแต่ละท่าเรานั่งแบบพยายามคิดกันมากนะทุกคนคือเราซีเรียสกันมากเรื่องท่าถ่ายรูปคือแบบ ก็ได้ตามนั้น ทุกคนจะไปแล้วจะไปแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ข้อสามแอคโอเค เอาแอคเลยเดี๋ยว อีกแอคหนึ่ง อืมโอเคได้ละ พูดถึงเว้ยพูดถึงพี่เป้เหรอ <laughs> มันก็จะฉ่ำนะ ใช่ ถ้าถ่ายรูปคิดเอง ถ้าแบบว่าใช่แล้วครับ บ๊ายบายนะคะขอบคุณนะคะ โอเคได้เจอกัน ฝันดี ไปแล้วนะ บาย